มาพาบัดดี้ออกกำลังกาย ยายจะออกไหมเนี่ย ฮะเอาป่ะลูกเล่นป่ะเอาป่ะเล่นป่ะเนี่ยหนูจะเล่นอะไรอ่ะฮะ เร็วเร็วเร็วเอาไหมเอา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 ขอมือดีกว่า ได้ครับขอมือ วันนี้นะคะ เราแวะมาชมเพจ แวะมาที่บ้านเจ้าของเพจอะไรนะ เจ้าของเพจอะไรนะ
Buddy Life
Buddy Live แล้วเราก็มาแวะมาที่ร้านกาแฟทิพย์ด้วย วันนี้กาแฟทิพย์ไม่ขายปิด โอเค
ปิดครับลุงตู่สั่งปิดครับ
ว้า ลุงตู่เนี่ยมาสั่งปิดได้ยังไงเนี่ย ดูซิเพิ่งขายไปไม่กี่แก้วเอง โอ้โห
<laughs> ห้ามนั่งครับ
บัดดี้ครับ ว่าไงครับ แล้วบัดดี้จะเอาอะไรมาเลี้ยงคนลูกค้าล่ะคะ ฮะ บัดดี้จะเอาอะไรมาให้ลูกค้ากินคะ แม่ครับซื้อผ้ากันน้ำลายให้น้องหน่อยนะครับ
<laughs>
ไม่ไหลแล้วไม่ไหวแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะโอเค
บัดดี้ทำได้แค่นั้นเหรอ
บัดดี้ไปโรงเรียนมาหรือเปล่าลูก
<laughs>
ฮะไปโรงเรียนมาหรือเปล่าโอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
อย่าเขินสิอย่าเขิน
อ่ะเขิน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 แล้วสรุปได้กอดได้ไหมกอดได้ไหมกอดได้ไหมโอ้หมอยัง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 ไม่พร้อมครับ
ให้กอดหน่อยเร็ว
อ่ะเร็ว มากอดหน่อยเร็ว
กอดหน่อยเร็ว
กอดหน่อยเร็วกอดหน่อยเร็วกอดกันหน่อย
ขอกอดหน่อยเร็ว
กอดกันหน่อย
เหมือนกอดกับพ่อน่ะเหมือนกอดกับพ่อ
อื้อหือ
เอาปูปูสิปูปูก่อน
อื้อหือ หือ หือ
บัดดี้เป็นหมาสมาธิสั้นใช่ไหม ฮะบัดดี้ฮะ
บัดดี้บอกได้ยินเสียง
พอไหมพอไหมบัดดี้โอเค
แม่เหมือนตาจะเจ็บๆนะคะ